เราต้องมากดเจ้าปุ่มนี้นะ นี่อ้าวทำไมกดไปแล้วมันไม่ได้อ่ะ ค่อยๆ เลื่อนอีกแล้ว นะแผ่นจิมนะคะใส่ แผ่นจิมลงไป1แผ่น แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีอยู่แล้ว1แผ่นนะ สังเกตว่าตรงหูสลักก็จะมีแผ่นชิมอยู่แล้วอย่างละ1แผ่นนะคะ อย่าให้หายนะคะ ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าแผ่นเก่ามันบางก็แผ่นใหม่มาใส่เลยค่ะอันนี้เราใช้แผ่นใหม่เลยนะคะ ใส่เพื่อให้ตัว บูทกับ ตัวเนี้ยมันแน่น มันไม่หลวมโยกไปโยกมาค่ะ สังเกตว่า ตรงนี้จะมี2แผ่นนะคะมีแผ่นเก่าแล้วก็แผ่นใหม่ ส่วน ทางนี้ก็จะมี1แผ่น แผ่นเก่า แล้วก็หลังจากที่เราใส่ตัวนี้แล้วนะคะก็ยกขึ้นเลยค่ะยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยกให้ลอยจากพื้นนะคะ ก็ เอาเจ้าตัว นี้ ลงมาให้มันเสมอจากนั้นแผ่นซิมอย่าให้ขาดนะคะ ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปให้มันแน่นจะกี่แผ่นก็ได้ถ้า1แผ่นมันไม่แน่นเราก็ใส่แผ่นที่2นะคะ จากนั้นดันสลักเข้านะคะ พอเราใส่แผ่นชิมเข้าไปในนี้เราก็ดันสลักเข้า ดูด้วยนะคะว่าแผ่นชิมมันร่วงหรือเปล่า ถ้าไม่ร่วงแสดงว่าเราประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็นำแผ่นชิมอีกแผ่นหนึ่ง เข้ามายัดดูว่ามันแน่นหรือยังค่ะแน่นแล้วไม่โยกไปไม่หลวมนะคะ ก็ใส่ได้แค่ ข้างละฝั่งก็ได้ก็คือมันแน่นน่ะมันแน่นมันไม่มีช่องว่างอ่ะ ก็ใส่ไปข้างละฝั่ง เหมือนกันค่ะเนี่ยมันแน่น แน่นหมายถึงว่าเนี่ย มันไม่มีช่องว่างอะไรเลยอะค่ะ เสร็จแล้วพอปิดตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะว่า ตรงนี้ก็จะมีแผ่นชิม1แผ่น ตรงนี้ก็เป็นแผ่นชิมที่จะเป็นแหวน ก็เราก็จะใช้แผ่นชิมที่แบบพวกเก่าๆบางๆที่เรา ไม่ได้ใช้เราก็อย่าเอาไปทิ้งนะคะ เก็บไว้เป็นแหวนรองน็อตได้นะคะ จากนั้นใช้ อันนี้เราก็จะใช้น็อตเบอร์17เช่นกันค่ะ นะคะ แล้วก็หาประแจมาขัน <coughs> ก็ขันเข้าให้แน่นนะคะ ก็ก่อนขันในตัวนี้นะคะ ตัวที่มันจะเป็นสายเชื่อมต่อกับในตัวน้ำมันสายไฮดรอลิกนะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ ผ้าที่เช็ดก็จะชุบน้ำแป๊บด้วย จากนั้นสำคัญมากเลยนะคะ ก่อนที่จะขันสายตัวนี้ มันเป็น สายไฮดรอลิก เราควรที่จะไปดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่งั้นน้ำมันไฮดรอลิกจะพุ่งออกมานะคะ จากนั้นเราก็ใช้อันนี้ประแจเบอร์อะไร 27 นะคะ ตัวประแจปากตายเบอร์ 27 ขันตัวน็อตตัวนี้ออกมานะคะ ตรงนั้น ก็จะเบอร์เดียวกันนะคะ หมุนออก อย่าให้เปื้อนนะคะ อย่าให้หัวพวกอันนี้เปื้อนดินนะคะ จากนั้นเราเปิด สังเกตนะคะ ถ้าเราลืมดับเครื่องยนต์นะคะ น้ำมันไฮดรอลิกจะพุ่ง ออกมาอย่างมากเลยนะคะ จะทำให้เราสูญเสียไฮดรอลิกแล้วเราจะเปลืองค่ะ เปลืองไฮดรอลิก แล้วนำสายสวมเข้าไปนะคะ ก็อุดไว้ก่อนนะคะ อุดไว้ไม่ให้น้ำมันรั่วออกมานะคะ ถ้ามีลมเป่าก็เป่านะคะถ้าไม่มีลมเป่าก็ไม่ต้องเป่าค่ะ ก็อาจจะ หลังจากนั้นไอ้ที่อุดๆไว้เมื่อกี้นี่แหละค่ะเอาออกอีกค่ะ เอาละเปลี่ยนปั๊บโอ้ใช้ด้วยความไวนะคะกล้องไม่สามารถจับได้ค่ะ เล่นมายากลเลย จากนั้นเอาไอ้หัวไอ้แหลมๆเมื่อกี้เนี่ยกับไอ้น็อตตัวนี้นะคะไปขันเข้าด้วยกันเขาเรียกอะไร บอกแน่ เอาแล้วก็โยนลงไปในกระป๋องเลยนะคะ นี่ เปลี่ยนวะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอย่าให้หายนะคะเวลาเปลี่ยนอะ เรียกว่าอะไร อะไรที่ชอบเรียกอะแดปเตอร์อะไรอะ ไม่ ตา นั่นแหละก็คือแต่เวลาเราเปลี่ยนกลับน่ะเราก็จะใช้ไอ้ตัวนี้แหละไป ไอ้ตัวนี้ก็ไปใส่กับไอ้ตัวนี้อันนี้ก็ไปใส่กับไอ้ตัวนี้เพื่อการไฮดรอลิกรั่วออกนะคะเวลาที่เราเปลี่ยนเป็นตัวหัวบุ้งกี่นะคะ อันนี้นี่ห้ามให้หายเด็ดขาดแทนแทนแทน นี่โดนใส่เลย เพราะฉะนั้นนะคะในการเปลี่ยนหัวแยกนะคะ ปากตายเบอร์27ตัวเดียว หรือเปล่าวะ เบอร์อะไรอีกอะ22ด้วยเหรอ ไหนอะตรงไหนใช้22อะเอาไปหยิบมาแล้ว <laughs> มาอ๋อ สองตัวนะคะช่วยกันอย่างนี้ ไม่ได้ <laughs> อันนี้ค่ะใช้22กับ27นะคะเพื่อล็อกให้เกลียวมันแน่นนะคะตัวนี้ต้องแน่นนะไม่แน่นเดี๋ยวไฮดรอลิกรั่วออกมานะคะ หรือเวลาเราทำงานถ้าสังเกตว่าไฮดรอลิกรั่วซึมออกมาเราต้องมาขันใหม่นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะการเปลี่ยนหัวแยก ไม่ทันนะคะจะ รูนี้จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับหัวแยกนะคะ ห้ามลืมนะคะถ้าลืมแล้วจะทำให้ตัวเหล็กตัวนี้นะคะเหล็กที่เป็นเข็มที่เป็นตัวกระแทกปูนเนี่ยตรงนี้เขาจะบางมากตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยจะโดนกับตัวไอ้พวกสลักพวกอะไรที่เราไม่มีสารหล่อลื่นให้เขาอ่ะจะทำให้เขาบางและเขาก็จะอาจจะหักข้างในได้นะคะถ้าเราลืมอัดตัวนี้นะคะ ตัวนี้อัดถ้าเกิดว่ารถใช้งานทั้งวันนะคะ สามารถอัดได้ถึง2ชั่วโมงอัดครั้งหรือครึ่งวันอัดครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วแต่ว่างานมากงานน้อยงานหนักงานไม่หนักนะคะ ถ้างานหนักงานทำตลอดสามารถอัดได้ทุกตลอดทุก2ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่ะ เปิดฝาท้ายตัวนี้ออกแล้วก็มาเปิด เจ้าตัวนี้ เพื่อตอนแรกมันจะล็อกอยู่แบบนี้ใช่ป่ะ ร้อน เปิดถ้าเป็นงานบุ้งกี่เนี่ยใบพัดมันจะอยู่ท่านี้นะคะ แต่ถ้าแบบเราเปลี่ยนหัวแยกเรียบร้อยแล้วเราจะใช้งานเป็นหัวแยกให้เราเปิดใบพัดให้เป็นท่านี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นกรณีของมือใหม่นะคะ อันนี้เราสอนมือใหม่ที่ไม่เป็นนะคะ ค่ะ เวลาเราขึ้นรถได้นะคะ ถ้าเป็นตู้แอร์ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น safety อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอาลงถูกต้องทุกคนรู้กัน อันนี้คือกุญแจ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันติดไอ้นี่ อ่ะ นี่ พอเราสตาร์ทนะ บางคนบอกว่า อ้าวทำไมมันใช้งานไม่ได้ จากนั้นเราเอา safety ลงนะ ทำไมมันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราพอดีว่ามือเดียว เดี๋ยวฟ้าจะหัน อ่ะ มือเดียวก็จะทำ อึ๊บ นี้เราก็จะต้องกลับ เพื่อจะมา test ให้ดูนะคะ เราจะกลับบุ้งกี่ก่อน อันนี้เราเหยียบมาที่อันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะการหักคออยู่ อ่ะ สมมตินะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ นะ เอาวางกล้องแป๊บคอหรือว่าถ้าพับศอกหักแขนอะไรแยกได้หมดนะคะ จากนั้น ในการแยกจะต้องกดที่ตัวนี้ถูกต้องไหมคะ บางคนว่า อ้าวทำไมกดไปแล้วมันไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นแต่นะคะ ทีนี้ต้องมากดที่ตัวนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อันนี้ อย่างนี้นะคะ แต่อ้าวทำไมมันไม่ทำงานค่ะ มันไม่ทำงานนะคะ เราต้องมากดเจ้าตัวนี้ก่อนค่ะนี่ เราต้องมากดเจ้าปุ่มนี้นะ นี่ ปุ่มนี้นะคะ สีเขียวให้มันขึ้นอย่างนี้นะคะ ปุ่มมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ปุ่ม 1 2 3 เรามากดปุ่มนี้ปุ่มนี้นะคะ ให้มันขึ้นสีเขียว จากนั้น กดที่ตัวนี้ มันจะเริ่มทำงานนะคะ เนี่ย อันนี้เขาจะเอาขึ้นให้ดูนี่ ก็จะเริ่มทำงานอย่างนี้นะคะคือใช้ได้ เวลาแยกนะคะ ห้ามแยกเกิน1นาทีนะคะ อันนี้บอกสำหรับมือใหม่นะคะ กดนับ1ถึง50พอ หรือน้อยกว่านั้นนะคะ เราอาจจะกดแบบว่าอย่างเงี้ย ก็จะ ปล่อยก็คือหยุดนะคะ อย่าแยกเกินนะคะ ถ้าเราแยกเกิน1นาที หรือว่าไปดึงดันเขาอ่ะ จะทำให้ตัวสายไฮดรอลิกทั้งหลายแหล่เราเนี่ยมันโดนแรงอัดเยอะ มันก็จะแตกนะคะ คือเป็นการแบบว่าแยกกดปล่อยกดปล่อยนะคะค่ะ แล้วก็การเร่งเครื่องนะคะ เร่งตัวนี้นะคะ ก็จะเร่งมาแค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ แบบนี้ถ้าแบบนี้ก็ช้าไปนะคะ ไม่ดีนะคะ ครึ่งเดียวนะคะ ห้ามเร่งถึงกระต่ายนะคะ ถ้าเร่งถึงตัวนี้ก็จะดันตัวไฮดรอลิกทั้งหลายก็จะดันสายแตกเหมือนกันนะคะ นี่เราดูมาเมื่อกี้นี้มันจะอ่อนๆใช่ไหมทีนี้มันจะแรงขึ้นนะคะ นะคะจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ บางคนไม่รู้มือไปกดโดนนี้ ตัวนี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวแยกแต่มันเป็นตัว นี่ปึ๊บพอเรากดปึ๊บสังเกตนะคะรูปกระต่ายจะขึ้น อันนี้มันจะเป็น ถ้ามันไม่มัวเราจะเห็นเป็นรูปกระต่ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ สังเกตนะ ถ้าเราทำแล้วรูปกระต่ายตรงนี้ขึ้น หยุดทันทีนะคะ กดกลับนี่ถ้าเรากดกลับเดี๋ยวเราฟ้าจะกดตรงนี้ให้ดูนะแล้วคอยดูปุ่มเขียวมันจะหายนะนี่เห็นปะ คือห้ามมีรูปกระต่ายกระต่ายตัวนี้ไม่ใช่ปุ่มแยกไม่ใช่ปุ่มอะไร มันเป็นปุ่มตัวเร่งแท็กเร่งเดินการเดินนะคะ ไม่เกี่ยวกับการทำงานของรถ มันจะใช้กรณีฉุกเฉินของผู้ที่รู้เท่านั้นนะคะ เราไม่ต้องไปใช้นะคะ ถ้าเราไปใช้ตัวกระต่ายปุ๊บเขียวนี้ แล้วก็ ยังมากดเขียวนี้ด้วย เครื่องมันรอบมันจะไวนะคะ จะทำให้สายไฮดรอลิกแตกเช่นกันค่ะ จะทำให้ความร้อนขึ้นระหว่างการทำงานทุกๆอย่างนะคะ ห้ามกดนะคะ มือตัวนี้ที่มันจะอยู่ตรงตัวผานขึ้นผานลงเนี่ย ห้ามไปโดนมันนะคะ ตัวเนี้ยถ้าโดนมันจะทำให้รถเราอะความร้อนขึ้น แล้วก็ ทุกอย่างมันจะเร่งมันจะความเร็วอะกระต่ายก็คือความเร็วอะห้ามไปโดนห้ามไปยุ่งกับเขานะคะ ตัวนี้จะใช้ได้กรณีฉุกเฉินจากผู้ที่เขาชำนาญงานเท่านั้นนะคะ ในกรณีพิเศษเนื่องจาก เครื่องการเดินตัวไหนตัวหนึ่งมีปัญหาเท่านั้น แล้วก็ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นหัวบุ้งกี่แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ได้สาธิตให้ดู แต่ว่ามันจะมี ปุ่มที่อยู่ตรงตัวสวิง ซ้ายขวานี้นะคะ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านล่าง แบบนี้นะคะ ถ้าใครสังเกตดูมันจะอยู่ตรง ใกล้ๆกับตัวนี้ แต่ว่าเป็นคนละฝั่ง คือมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่ปุ่มนี้ เราจะ กดทีนึง เขาก็จะแยกไปเองได้โดยที่เราไม่ต้องมาคอยไม่ต้องมาคอยกดเจ้าตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกดปล่อยกดปล่อยแล้วก็ถ้าพอมันถึงประมาณ1นาทีไม่ต้องให้เกิน1นาทีนะคะเราก็ กดคืนมันก็จะหยุดแยก เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าใครแต่ว่าจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ใช้นะคะตัวนี้เพราะมีลูกน้องบางคนนะคะใช้แล้วไม่ปล่อยเลยค่ะแบบด้วยความไม่รู้มานี่บอกเป็นกันหมดทุกคนด้วยความไม่รู้พอกดตัวนี้แล้วกดแช่ไป 2-3 นาที4นาทีปรากฏว่าสายไฮดรอลิกแตกจริงๆแล้วนะคะทุกคนคะถ้าเกิดเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะหรือว่า ลูกน้องมาใหม่ทุกคนนี้เราต้องอธิบายก่อนเลยนะคะว่าตัวกดหัวแยกตัวเนี้ย กดได้กดห้ามเกิน1นาทีต้องรีบกดปล่อยนะคะตรงนี้นะคะ บางคนกดแล้วแช่ยาวไปเลยนึกว่ามันยังไงก็ได้บอกขับได้ขับเป็นสายแตกระเบิดระเบ้อเจอมาแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือให้ใช้ตรงนี้ไปเลยค่ะนี่ อย่างนี้เราก็ปล่อยอย่างนี้ ไม่ถึง1นาทีก็ปล่อยไปเลยนะคะมันจะดีกว่าค่ะดีกว่าให้ไปกดข้างล่างแล้วแช่ยาวไปเลยมันจะทำให้ตัวสายไฮดรอลิกมันดันกันแล้วมันก็แตกค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาบุ้งกี่ไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งของฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.